โดนตัวผู้จิกหลังนะคะ สงสาร ก็เลยซื้อชุดมาให้หวังว่าจะใส่ได้นะ มันก็จะปิดหลังตรงนี้ไว้ให้นะคะ ลองดูว่าจะใส่ได้ไหม ไม่เอาหน้ากี่ออกนะ
ไม่ไม่ไม่ออกไม่ออก มีแต่มือ
ไก่เราตัวใหญ่ด้วย ไก่เราตัวใหญ่ด้วย ไม่รู้จะใส่ได้ไหม ขอให้ใส่ได้นะลูก
ใส่ตรงปีกเหรอคะ
ใช่
ไหนแม่กุ๊กไก่อ่ะมีคนอยากใส่ด้วย
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปใส่ให้สวยก่อนลูก
อย่าเพิ่ง
หนูจะได้โปรเทคหนูไง จะได้ไม่โดนตัวผู้ทำร้ายไงลูก
น่ารัก อ๋อ ใส่แค่นี้เหรอคะแค่ตรงปีก
ใช่เพื่อปิด ตรงเนี้ยไม่ให้โดนจิกไง
ค่ะ อ่าโอเค น่ารักค่ะ
ก็ไม่น่าจะไม่รบกวนการขี้การอะไรใ